สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับ M Dragon King ครับผม เล่นอยู่ในเกม Line Touch นะครับผม อันแรกของนี่เลยครับ เพลงอะไรดีกว่า Line Touch นี่ก็เล่นมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ ศึกษาอยู่ผมได้ครับ2ดาวแล้วครับผม ไปครับ เริ่มครับ นะครับ เงียบนิดนึงเลยครับผมนะครับ มาแล้ว
ใครบางคนเคยบอกว่ารักฉันมากมายแต่พอนานไปทำไมจากรักกลายเป็นเกลียดก็เป็นคนดีก็เป็นคนมีความฝัน
ต่อคอมโบนะครับ 14ครั้ง
แล้วทำไมคนอย่างฉันถึงไม่มีใครสนใจก็มีเงินทองก็มีรถเก๋งคันใหญ่ๆแต่ภายในใจทำไมไม่เห็นมีคำตอบ Why
คอมโบนะครับ15คอมโบ
ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน
part 3
สุข
part 3ของเกมนะครับย้ำไปก่อนไม่ใช่ part 3ที่เริ่มถ่าย
ใครบางคนเคยบอกว่าฉันต้องรุ่นใหญ่ต้องเดินนำใครต้องไปเป็นคนที่เหนือกว่าต้องเป็นคนดังต้องเป็นคนมีความหมายแล้วต้องลงทุนเท่าไรถึงจะมีใครหันมองต้องออกเดินทางต้องออกไปพบโลกกว้างใหญ่ต้องเดินทางไปเท่าไรจึงพบเจอคำตอบ
คอมโบเหมือนเดิม เรื่อยๆครับเรื่อยๆ จะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
Why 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 ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน
จะครบหรือยังวะ
ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด
อีกสองรอบ perfect มารัวๆครับผม Crazy Time จะได้หรือไม่ ไม่น่าได้ ได้เฉย ครับเรื่อยๆครับคลิปแรกนะครับไม่ได้อะไรมากมายครับมาค่อยเริ่มแรกเลย
ความสุขมันหายไปตั้งแต่ตอนไหน สุขครั้งได้ความงดงามอยู่ที่ใดมันซ่อนอยู่ที่ใคร ซ่อนอยู่ที่ใคร ชีวิตที่ต้องการสิ่งที่ใจเราต้องการมันซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด ซ่อนอยู่ที่ใด
ก็ยังดีนะครับยังไม่พลาดเลยครับมาต่อครับ
สุขที่ตามหาอยู่ที่ใด
เล่นไป200 combo นะครับกด miss ไปครั้งเดียวทั้งเพลงนะครับเหลือ4 combo ครับเยี่ยมไปเลยครับ จบแล้วครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับผม miss ครั้งเดียว combo 200นะครับ ก็โอเคอยู่ครับ ขอฝาก channel ของ
แน่จริงเล่นสี่ดาวเดี๋ยวพี่เอ็ม แน่จริงเล่นสี่ดาวดิ
เดี๋ยวดิ
แม่เล่นแล้วสี่ดาวเล่นได้นะ
รอคลิปหน้าดิเฮ้ยเอาฝาก channel มาหน่อยฝาก channel หน่อยฝาก
มาดิมาดิมาดิ
channel หน่อย
ไปปะไปปะ
เอ็มดากอนคิงนะครับผม
แบ็กสเตทนะ แก้มเกมเมอร์ channel ค่ะ
ครับฝาก channel ของน้องๆและ ตามนั้นครับ สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับ